สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะคะ อัปเดตน้องส้มลายคราม ที่แม่วาจับน้องนะคะ ขังไว้ในกรงก็ แม่วาก็ต้องขอร้องนะคะ เอฟ ซี พ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยก็อย่าดราม่าทัวร์ลงแม่วาเลยนะคะ ที่แม่วาจับน้องมาขังเอาไว้ในกรงไม่ได้ปล่อยน้องให้เป็นอิสระอยู่ข้างนอกกรงเหมือนแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่วาก็มีเหตุผลของแม่วานะคะ แม่วาก็กลัวนะคะ กลัวว่าน้องส้มจะ พลาดนะคะ พลาดวันไหนก็ไม่รู้ ไม่ ไม่ไปโดนหมาที่เขาดุกัดตายก็กลัวจะโดนรถชนก่อนนะคะ เพราะว่าน้องชอบเดินข้ามถนนไปมา ก็ได้ตัดสินใจนะคะ เอาน้องไว้ในกรงดีกว่าปลอดภัยแน่ๆ ถึงจะเป็นการบังคับจิตใจของเขา ก็ ต้องยอมนะคะ ต้องยอมต้องตัดใจ ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ กรงอันนี้ก็ไม่เล็กนะคะ ไม่เล็กนะคะ น้องก็ชอบนอนนะคะ แม่วาก็ให้เอาที่น้องสบายใจเลยนะคะ กรง พื้นที่นอนเขาอะกว้างนะคะ เพราะว่ากรงเนี้ย เป็นกรงเก่าที่เมื่อก่อนนะคะ ที่อยู่บ้านหลังเก่าน้องเดียว เขาก็อยู่ในกรงนี้ กรงใหญ่นะคะ ที่คุณยายหมอท่านส่งมาให้น้องเดียวนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็นอนสบายนะคะแต่เขาก็อยากจะนอนแบบให้มันเป็นมินเมนะคะ ให้มันมองดูหวาดเสียวไปอย่างนั้นนะคะ ก็เอาที่เขาสบายใจนะคะ เขาอยากทำอะไรก็เต็มที่เลยนะคะ ขออย่างเดียวก็คืออย่าร้องอย่าโวยวายแค่นั้นนะคะ ก็ แม่วาดูแล้วน้องไม่เครียดนะคะ น้องไม่เครียด แม่วาก็ให้น้องอยู่ตรงใต้ชั้นลอยนะคะ ใต้ชั้นลอย เอากรงไว้ใต้ชั้นลอย ก็เอาน้องออกมานะคะ ถ้าแม่ แม่วามีเวลาก็ จะเอาน้องออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ เพื่อให้น้องเขาผ่อนคลาย จะได้คิดว่าเราไม่ได้เอาเขาไปกักขังตลอดเวลานะคะ ถ้ามีเวลาก็ออกมาให้เขานอนเล่นอยู่ข้างนอก และแม่วาก็จะนั่งเล่นอยู่กับเขา น้องส้มก็เป็นแมวที่เหมือนอยาก ให้เราให้ความรักเขานะคะ ชอบให้เราเกาคอเกาหัวให้ แม่วาก็ทำความสะอาดน้องนะคะ เช็ดได้แต่ตามเนื้อตามตัวตามหัว แต่ตรงไข่นี่นะคะ ถ้า ถ้า เอฟ ซี สังเกตดูดีๆก็ตัวส้มนะคะ แต่ไข่ดำ ปกติก็น่าจะไข่ขาวกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นแมวที่หวงไข่มากๆเลยนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ไปจับตอน ก็ไปแตะต้องไข่เขาไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยไข่ดำนะคะ เท้าก็เป็นสีชมพูแล้ว เอฟ ซี สังเกตดูดีๆนะคะ พัฒนาการของน้องก็ดีขึ้นจากที่ซีดขาวเลยตอนนี้ก็ทั้งมือทั้งเท้าทั้งจมูกก็เริ่มมีสีชมพูแล้วนะคะ อันนี้ก็เดินขึ้นไปเองนะคะ ขึ้นไปเอง ขึ้นไปนอนอยู่ที่หน้าประตูบ้าน มีความสุขนะคะ นอนฟาดหางทำอารมณ์นะคะ ไม่รู้อยู่ในอารมณ์ไหนก็คิดว่าน่าจะอารมณ์ดีนะคะ นอนทอดอารมณ์นะคะ ก็ให้น้องเขาคลายเครียดบ้างนะคะ แม่วาก็ไม่ใช่ว่าขังจนแบบเขาเรียกขังลืมนะคะ แม่วาถ้าทำทุกอย่างในบ้านแล้ว แล้วเรามีเวลานะคะ ก็รู้นะคะว่าเขาเคยใช้ชีวิตแมวจรมาก่อน เราก็ต้องยอมรับตรงนี้ด้วยนะคะ จะขังเขาตลอดเวลาเลยก็ไม่ได้ ก็ต้องให้เขาเดินข้างนอกบ้างนะคะ ให้เขาได้สัมผัสนะคะ สัมผัสโลกภายนอกเหมือนที่เขาเคยใช้ชีวิตเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แต่เวลาเราจะต้องไปทำอย่างอื่น เราทำธุระอะไรก็เราก็ไม่ให้เขาละสายตาเราก็ให้น้องอยู่ในกรงนะคะ นอนหน้าประตูบ้านนะคะ บ่งบอกเลยว่าตอนนี้น้องส้มลายครามก็ได้เป็นเจ้าของบ้านไปซะแล้วนะคะ ก็คือเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้ว ส้มบอกว่าจะนอนตรงไหนก็ได้นะคะ ส้มเลือกได้นะคะ อืม จะนอนหน้าข้างหน้าบ้าน จะนอนตรงหน้าประตู จะนอนตรงไหนก็ได้นะคะ แม่วาก็นั่งเล่นกับเด็กๆนะคะ แล้วลูกๆในกรงก็ต่างมารุมมองดูนะคะ มองดูข้างใน แม่วาก็นั่งอยู่ข้างนอกนะคะ เขาก็สงสัยนะคะ แม่วาไปนั่งทำอะไรอยู่นะคะ เอ็นดูลูกๆนะคะ ที่เขามานั่งกันนี่นะคะ แม่วาทำธุระให้กับลูกๆข้างในเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็หาข้าวหาปลานะคะ ให้กับลูกๆกินกันแล้ว ตักอื้อในกระบุงกระบะดูแลความเรียบร้อยกวาดถูเรียบร้อยแล้ว ก็คือหลังจากที่เขาอิ่มหนำสำราญกันแล้ว เด็กๆก็จะประมาณว่ามาตามชั้นนะคะ ตามชั้นต่างๆที่ได้ทำไว้ให้กับเขานะคะ ก็นอนเรียงรายกัน มีที่นอนอุ่นๆสวยๆนะคะ ที่คุณยายหมอท่านส่งมา แม่วาก็เอาไปผูกนะคะ เอาไปผูก เอาไปวางไว้ตามชั้นต่างๆนะคะ เด็กๆก็ชอบ เขาไปนอนในที่นอนกันนะคะ นี่ก็น้องมีขวัญกับน้องมีตัง น้องมีตังก็ชอบนะคะ ลงไปนอนกับที่นอนที่ ยายหมอนะคะ ท่านส่งมาให้ นุ่มนะคะ นุ่มมากๆเลย ถ้าได้นอนตรอ ไอตอนหน้าหนาวนะคะ ถ้าจะดีมากๆเลยที่นอนอันเนี้ยดีนุ่มค่ะ แม่วาชอบ อันนี้ก็น้องเมืองนะคะ น้องเมืองชอบนอนในตะกร้า แม่วาก็ทำตะกร้าเอาไว้ให้หลายจุดนะคะ ที่นอนสวยๆนะคะ เยอะเลย คุณยายหมอท่านส่งมา หน้าหนาวนี่สงสัยต้องเพิ่มนะคะ ต้องเพิ่ม เพราะว่าคิดแล้วว่าต้องแย่งกันแน่เลย เพราะว่ามันนุ่มนะคะ นุ่ม น่านอนมากๆ นี่ก็ลูกส้ม นอนหลับเลยนะคะ หลังจากอิ่มแล้ว น้องลูกส้ม เข้าไปนอนในที่นอนสบายเลยนะคะ ลมก็พัด เอื่อยๆ ลมเย็นนะคะ ตอนเช้าๆ สบายเขาเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ น้องข้าวหอมนะ น้องข้าวหอมก็ชอบ ที่นอนสวยๆ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณยายหมอที่ได้ส่งที่นอนนุ่มๆ สวยๆนะคะ มาให้กับเด็กๆ กราบขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ ตามด้วยนี่นะคะ น้องเอวา น้องเอวาหน้าเดียวนะคะ ฉายาน้องเอวาหน้าเดียว นี่นะคะ ก็มานอนทอดอารมณ์ ข้างน้องเอวานี่แม่วาเอาสแลนกันฝนไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้พับขึ้นนะคะ วันนี้ฝนก็มาอีก น้องกุมภาเด็กดำของเรา น้องกุมภา มานอนสบายใจเลยนะคะ อากาศดีเพราะว่าอากาศครึ้มๆฝนจะมา แม่วาก็ยังไม่กล้าเอาผ้าใบนะคะ เอาผ้าใบขึ้นยังไม่ได้ม้วนขึ้นกะว่าวันนี้ฝนต้องตกอีกแน่เลย ก็เอากันฝนไว้ก่อนนะคะ กันฝนละอองฝน ฝนก็ไม่ได้สาดโดยตรงนะคะ แต่แม่วาก็เอาสแลนเอามาขึงไว้ข้างๆ กันละอองฝนนะคะ ปลิวเข้าไปหาเด็กๆ นี่ก็คือความสุขนะคะของเด็กๆตอนเช้าๆ ยามเช้า แม่วาก็นำมาให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมกันว่า ตอนเช้าๆ หลังจากที่เขาพากันกินอิ่มแล้ว เขาก็ พากันทำอะไรนะคะ พากันทำอะไร แล้วก็ มาอัปเดตนะคะ น้องส้มลายครามให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันว่า บางท่านก็เป็นห่วงนะคะ เพราะว่าแม่วาเคยทำคลิปบอกแล้วว่าน้องเขาไม่ยอมอยู่ในกรงนะคะ ตอนที่แม่วาอยู่บ้านหลังเก่าที่แม่วาเอาส้มไปไว้ในกรง ตอนนั้นกรงค่อนข้างที่จะ เอ่อ เล็กนะคะ แต่ตอนนี้น้องส้มเขามีกรงใหม่แล้ว เขาก็คงจะชอบนะคะ เพราะว่าได้กระโดดขึ้นหลายชั้น เมื่อก่อนอยู่กรงเล็กนะคะ มันไม่มีหลายชั้น มันเป็นแค่ชั้นเดียว แล้วก็ค่อนข้างแคบ เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะ ก็เลยโวยวายไม่ยอมอยู่นะคะ แต่อันนี้ก็คือกรงใหม่ใช้ไรกว่าเดิม มีสามชั้นนะคะ มีสามระดับให้ ให้ลูกส้ม ได้กระโดดนะคะ ก็ คลิปนี้แม่วาก็มาอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆความเมตตาแล้วก็ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาขอบคุณมากๆค่ะ